Q&A ก่อนสงครามโลก แต่ว่าก็จะตอบคำถาม Q&A ของคนดู เริ่มจากข้อที่ 1 พี่เป็นเกย์หรือเปล่าครับ เริ่มจากข้อที่ 1 พี่เป็นเกย์หรือเปล่าครับ นี่เป็นดีถามเพื่อ พี่ทำคลิป 2 นาที 3 นาที 4 นาทีได้ไหมครับ ตอนนี้พี่ทำคลิปกี่นาทีไปแล้ว ในอนาคตจะมีตัวไหนบ้างครับ มีหลายตัวละครเลย แต่ก็คงจะไม่ได้อยู่บทหน้าถ้ามันตายไปแล้ว แม้แต่ว่าไอ้พวกสงครามเวทโกงพวกนั้นที่เราเพิ่งลงไปอะ น่าจะมีตัวละครอยู่ โอเคครับพี่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีคำถามอีกไหมอะ คำถามอีกก็คือ พวกเราอะต้องต่อยกันไหม มาดิ แนะนำตัวละครตัวสองตัวนี้จะเป็นการต่อสู้ที่ดีมาก เดี๋ยวให้มาต่อสู้กัน โอ้ย ใครที่แพ้รอบนี้คือจะไม่ได้ไปต่อ โอ้ย ชิบหาย เกิด โอ้ย คิดว่าต่อยท้องแล้วเฟี้ยวเหรอ เป็นไง ต่อยแขนหักเลยนะ โอ้ย แขนกูหัก ตายอยู่ ตายแล้ว ข้าจะไปต่อเลย สภาพนี้กูว่าน่าจะตายแล้วแหละ ขึ้นไป Q&A เราขอให้คนดูกดติดตามด้วย